ฟรียังไม่ต้องรีบเก็บเลยเราได้เก็บแน่ๆ
เข่าเรามีใครซ้อนบ้าง
กูเอง
เข้าหัว
กูเองกูเองกูเองไอ้อัน
เน้นๆพี่ลุยขอเน้น
เฮ้ยโอ้เอพีเอพีเอพี
ตายตาย
สวย
เฮ้ยกูได้สไนมาน่ะสไนตายสไนตาย
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
นั่นแหละ
มันถอนมันถอนมันไม่เอา
มันถอนเหรอ
มันรู้อยู่แล้วมันก็ไม่เอาอยู่แล้ว
ใครใครเล่นไม่ดีมีแม็กขอขอแม็กหนึ่ง
ตายหนึ่งก่อน
เฮ้ยผมตายว่ะพี่เอ็มต้นไม้พี่เอ็ม
ตายสอง
ต้นไม้ตัวเดียวสวยแล้วก็บ้านดำพี่เอ็ม
โอเคครับโอเคครับไป
แค่นั้นแหละจบแล้วพี่เอ็ม
อยู่ที่พี่เหรออยู่ที่ใคร
ตายสี่ก่อน
สวยแค่นั้นแหละหมด
ดินแดงดินแดง
ก่อนไม่หมดก่อนมีอีกหนึ่งก่อน
ลุยลุยลุย
ฮัลโหลฮัลโหลดันมาช่วยดันมาช่วยโซนนี้หน่อยดันมาช่วยโซนนี้หน่อย
อย่าลงรถ
ไปอยู่ไปอยู่ไปอยู่
ได้รถไว้ได้รถไว้
ตายห้าก่อนตายหกก่อนตายหกก่อนตายหก
นี่ด้วยพี่เอ็ม
ตายหกน้องตายหก
ตายเกิดอ่ะ
อันนี้น้องอยู่ต้นไม้
หมดแล้วครับหมดแล้วหมดแล้ว
สวยสวยสวย
ไอ้เหี้ยตายหกไอ้สัตว์ไอ้ไร
แมมมุด
ขออนุญาตได้ไหม
ของหน้าโพสอยู่กับใครแล้ว
ครับผมครับผมครับ
อยู่กับเอ็มครับ
สองอัน
ตายหนึ่งตายหนึ่งในโพสตายหนึ่งก่อนก่อนในโพสตายหนึ่ง
เฮ้ยสไมลี่ข้างหลังเข้า
เอาพี่แล้วศพนี้ผมยิงมันหายไปไหนวะเนี่ยอู้
ก่อนในโพสตายหนึ่งเดี๋ยวเดี๋ยวพี่ทำให้
ใครอ่ะ
มันเหลือ
แท็ก เอ บี โอ แท็ก เอ บี โอ คือเต็ม
ไม่
ตัว
ไม่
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 เฮ้ยชิบหายแล้ว
เนี่ย
ชิบหายแล้ว
พี่หยองพี่หยองเก็บสกาไปหน่อยพี่หยอง
เคลียร์ของเคลียร์ของแล้วก็หาย
ไม่
ตาย
ไอแท็ก เอ บี โอ
ตายน้อง
ตายเอ้ย
ยืนไว้ไม่ต้องทำยืนไว้โพสยืนไว้ไม่ต้อง
ตายพี่ไม้
ตาย
ผมสปริงไม่ตายผมจะตาย
ตายหนึ่ง
แทงแทงแทงมาผมมาผม
ตายสองพี่ไหมพี่ไหมตายสองพี่ไหม
เฮ้ย
ตายสามพี่ไหม
พี่เจมส์
ตายหนึ่งพี่ไหมพี่ไหมตายหนึ่ง
ตายไปแล้ว
เหม็นสาบอ่ะพี่เจมส์พวกไม่ลงปืนอ่ะเหี้ยแทงกระจอกอ่ะ
เออเดี๋ยวเล่นอุ้มใหม่เว้ยเหี้ย
ไม่ใช่มึงปล่อยให้มันเข้ามาใต้
ตายสามตาย
เหมือนจัดไว้กับตัวที่ผมจัดไว้อยู่แล้ว
โง่ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตาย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 สองชั้นตาย
บ้านบ้านแดงค่อยไหลนะพี่ตีสองชั้นก่อนเดี๋ยวฝั่งโน้นตีบ้านตามตีเย็นนะโอ้ยเหี้ย
กูขอเก็บ
ไปโรงพยาบาลจ้ะสองชั้นมีนะครับ
ยึดแม่เยอะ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 มันลงตามผมมาแล้วอย่าเพิ่งเก็บของนี่อะไรวะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งเก็บของดิเพื่อนไอ้เหี้ยมึงจะห่วงไปไหนวะมึงเก็บไปมึงตายมันก็ของก็จบไอ้เหี้ย
ตายหนึ่ง
เดี๋ยวบ้านแดงเดี๋ยวบ้านแดงเก็บยา
บ้านฟาร์มอะไร
เดี๋ยวบ้านแดงพี่
บ้านฟาร์มเคลียร์แล้วเหลือตู้เย็น
บ้านฟาร์มเคลียร์บ้านแดง
ตายสองตายสาม
โหนามสกุลผู้ฉลาดนั่นเหรอ
เว้ยนามสกุลก็ชั้นต่ำ
ไม่ให้เซิร์ฟกูด้วยใช่ไหมไอสัตว์
ไม่ใช่ไอ้พวกนี้เหรอ
ไอ้กระจอกไอ้ควายสู้กูไม่ได้ตัวแคนมึงไอ้โง่สมเพช
ธนพัฒน์คูณ
ไอ้ควาย ตายพี่หลุย
เฮ้ยโอ้โห
หลังแดง
ตายเยอะนะ
เออกูหาแม็กก่อนกูหาแม็กขึ้นไปเล็กก่อนกูต้องใช้แม็กเยอะ
ตายหนึ่งพี่ไหมผมผมเก็บร่างอูตายหนึ่งแล้ว
เฮียสไน
อู้ตายไปสามแล้ว
สวยสวย
หลังหลังเนตจะหมดหลังเนตหมดแล้วพี่
เฮ้ยไอ้เหี้ย
นี่มึงจะเข้าไปทำไมมาเก็ตมีเอ้า
หมอตาย
ข้ามไปก่อนข้ามไปเคลียร์คนก่อนค่อยเคลียร์ของ
เฮ้ยเราเราเราอย่าข้ามกันดิเราอย่าข้ามกันดิ
มันดิไม่ทัน
เราไม่ต้องข้ามดิ
ปู่มันปาดตายเลยเหรอวะ
ตายตาย
ตายตำรวจ
ใจเย็นดิตายออกันเยอะดิแบ่งแบ่งเอ้ยแบ่งไปฝั่งนู้นดิดิเราออะไรกันเยอะ
ตายตายสาม
ตำรวจเจ็บตำรวจเจ็บ
เช็คอู่ดิเช็คอู่ดิ
หลุยหลังมาแทง
สองชั้นเยอะนะ
หน้าอูเก่าหน้าอูเก่าโรงพยาบาลโรงพยาบาลโรงพยาบาล
ถ่ายไปเลยถ่ายไปเลยค่อยๆถ่าย
ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไปเคลียร์ไป
ใต้ตำรวจเคลียร์ยังใต้ตำรวจเคลียร์ยัง
ตายตำรวจเยอะตายตายตำรวจแชมป์
สวย
ตายตำรวจตายสองตายตำรวจเคลียร์ตายตำรวจ
ถ่ายหมดถ่ายหมดถ่ายหน้ากระดานไปหมด
ตายตำรวจตายสามตายตำรวจตายสาม
ตายสี่ตายสี่ตายสี่กูไหมนี่
ตาย
เวียตายหนึ่งเวียตายหนึ่ง
สวยสวยสวย
ตาย ตายตาย
ต้นไม้ตายต้นไม้ตายต้นไม้ตาย
ตาย โอ๊ตตายโอ๊ต ตายตาย ตายหนึ่ง
ลุย
สไนอยู่ไหนวะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ตายตายตาย
ตัวเดียวไม่ใช่ตัว
ตายตายตาย ตายสามระเบิด ตายพี่
เออเซิร์ฟมันเต็มไหม
เอ็มไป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 
ผมเลยพี่ผมเลย
ตายหนึ่งเอ็ม
ตายตาย
อะไรวะมันดันถอยเหรอ
มันจะดี
ดันเข้ามาเลยดันเข้ามาเลยดันเข้ามาเลย
ตาย ตายตายสาม ตายสี่ โอ้ยกูตายอะไรอะบัตเตอร์บูม
อยู่ในบ้าน